Hey friends, welcome to my channel Global Tough Power วันนี้เราจะมาพูดถึงรถถังรบหลักสุดล้ำจากจีนที่ชื่อ BT4 ซึ่งเป็นผลงานของ NORINCO ที่ออกแบบมาเพื่อตลาดต่างประเทศโดยเฉพาะ เมื่อพูดถึง BT4 หรือที่รู้จักกันในชื่อ MBT 3000 เรากำลังพูดถึงรถถังยุคที่ 3 ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีทันสมัย และระบบสงครามแบบเน็ตเวิร์ก พร้อมทั้งคุณสมบัติทางยุทธศาสตร์ครบเครื่อง เริ่มจากระบบอาวุธหลักกันก่อน BT4 ติดตั้งปืนกลเรียบลำกล้องขนาด 125 มิลลิเมตร ซึ่งสามารถยิงหัวกระสุนเจาะเกราะ APFSDS ระเบิด HEAT ที่ใช้ทำลายรถหุ้มเกราะ เกราะระเบิด HIFRAC สำหรับทำลายเป้าหมายรวมทั้งยิงขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านรถถังที่มีระยะการยิงถึง 5 กิโลเมตร นอกจากนี้ยังมีระบบ autoloader ที่ลดจำนวนลูกเรือลงเหลือเพียง 3 คนได้แก่ ผู้บังคับการ พลแม่นปืน และคนขับ รองรับการใช้งานท่ามกลางการใช้งานที่ต่อเนื่อง ระบบอาวุธรองประกอบด้วยปืนกลขนาด 12.7 มิลลิเมตร สำหรับการยิงต่อต้านภัยจากอากาศ และสิ่งเคลื่อนไหวรวดเร็ว รวมถึงปืนกลโคแอกเซียนขนาด 7.62 มิลลิเมตร สำหรับการโจมตีระยะใกล้เข้าสู่ระบบความปลอดภัย BT4 โดดเด่นด้วยเกราะคอมโพสิต และเกราะแบบ Space Armor ที่ให้การปกป้องสูงยิ่งขึ้น พร้อมกับเกราะปฏิกิริยาระเบิด เอราที่เพิ่มความสามารถในการป้องกันจากการโจมตี RPGs หรือขีปนาวุธ และในบางเวอร์ชันจะติดตั้งระบบ Active Protection System ช่วยตรวจจับและสกัดกั้นขีปนาวุธเข้าใส่ตัวรถได้ นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกัน NBC ระบบดับเพลิงอัตโนมัติ และระบบกรองอากาศ ป้องกันภัยเคมี ชีวภาพ และนิวเคลียร์ ด้านการเคลื่อนไหว BT4 ติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จ 1,300 แรงม้า ส่งผลให้สามารถวิ่งบนถนนด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีระยะปฏิบัติการราว 500 กิโลเมตร เครื่องยนต์เชื่อมต่อกับระบบส่งกำลังอัตโนมัติสู่ระบบช่วงล่างแบบ torsion bar ที่รองรับการเดินผ่านพื้นที่ซับซ้อนทั้งทางราบ ทางลาด หรือทางเปียกชื้น และยังสามารถผ่านลำธารน้ำลึก 1.4 เมตรได้โดยไม่ต้องเตรียมการเชิงพิเศษ BT4 ยังโดดเด่นด้านระบบควบคุมการยิง Fire Control System ที่มีโหมด Hunt Kill ช่วยให้ผู้บังคับการสามารถล็อกเป้าหมายในขณะที่พลแม่นปืนยิงได้พร้อมกัน ระบบนี้ประกอบด้วยกล้องถ่ายภาพความร้อน เลเซอร์วัดระยะ คอมพิวเตอร์คำนวณลูกกระสุน และระบบจัดการสมรภูมิดิจิทัล รวมถึง GPS ทำให้สามารถเชื่อมประสานกับหน่วยรบอื่นแบบเรียลไทม์ซึ่งเรียกว่าระบบ Network Centric Warfare ในด้านผู้ใช้งาน BT4 ได้ถูกส่งออกแก่หลายนานาประเทศ ได้แก่ ประเทศไทย ซึ่งเป็นลูกค้าระดับแรกที่นำ BT4 มาใช้แทนรถถัง MC11 เก่าของกองทัพไทย ประเทศปากีสถานที่เริ่มนำเข้าระหว่างปี 2020 และล่าสุดนำไปใช้ประจำการตามแนวหน้า และไนจีเรียที่ซื้อรถถังนี้มาใช้ในภารกิจต่อต้านการก่อความไม่สงบ BT4 เหมาะสมกับประเทศที่ต้องการรถถังทรงประสิทธิภาพในงบประมาณจำกัด หากเทียบกับรถถังอย่าง M1 Abrams ของสหรัฐประยาน้อย T-90 ของรัสเซีย หรือเลเพอร์2ของเยอรมัน BT4 มีราคาถูกกว่า น้ำหนักเบากว่า และยังคงสมรรถนะที่น่าประทับใจ ในขณะที่อะไหล่และการซ่อมบำรุงค่อนข้างไม่ซับซ้อนเหมาะกับสถานการณ์ที่หลากหลาย ในช่วงท้ายผมขอเชิญเพื่อนๆกด Subscribe ช่อง Global Tough Power เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปคุณภาพเช่นนี้กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และช่วยแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้ แล้วคอมเมนต์บอกผมว่าอยากให้คลิปหน้าเจาะลึกอาวุธอะไร พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป ขอบคุณมากครับ และแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า